สวัสดีครับ วันนี้มาขอฝากงาน เลี่ยมพระ เป็นงานเลนครับ ตามหาเจ้าของพระองค์นี้ด้วย เอามาให้เลี่ยม นี่เลี่ยมครั้งที่สอง ครั้งแรกสีทึบ นี่มาแก้ใหม่ แบบนี้ก็ คิดราคากันอยู่ที่ สี่ร้อยนะครับเนี่ย แบบเลี่ยมแบบ เรียบง่ายธรรมดา ไม่ได้แทงลาย <coughs> ฉีดสีแกนกลาง นะครับ ไม่ได้ฉีดสีที่ฟ้า แบบนี้ฉีดสีที่แกนกลาง มันจะเป็นเส้นเล็กๆนะฮะ แล้วสีจะสะท้อนออกเอง นะครับ สวยไหม กล้องก็ไม่ค่อยนี้เลยเว้ย นะครับ สีมันจะวิ่งเองครับ ก็สวย องค์นี้พระหนามาก เตียนห้ามิล เป็นหลวงพ่อพัด แล้วก็เราต้องทำ ด้านข้างปีกนี้เราต้องทิ้งไว้กว้างหน่อย เพราะว่าพระหนาหนักมากเลย เพื่อว่าการตกหล่นจะได้ ไม่แตก ง่าย แบบนี้ก็ ราคาสี่ร้อยครับ ถ้าถ้าถ้าใสๆเฉยๆก็ แบบยิงขาวอย่างเดียว แล้วก็เลี่ยมแบบนี้แล้วยิงขาวอย่างเดียวนะครับ ไม่มีสีนะ อันนี้ก็จะถูกหน่อย อันนั้นก็แค่สามร้อย ช่วงนี้ก็ราคานี้นะครับ ช่วง เอ่อ โปรโมท แต่ใครจะเลี่ยมก็ติดต่อทาง ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ที่ติดต่อให้ เวลาโทรมาเราก็วิดีโอคอลคุยกันได้ครับ โทรเราโทรวิดีโอเอวิดีโอเลย ครับ มันจะ ไซส์ดูเหมือนพระลอยขึ้นใช่ไหม นะเหมือนพระลอยหลุดกรอบเลย ด้านข้างนี้ เวลามองใครส่องใครใครชอบส่องพระบ่อยๆก็จะสวยมาก เอ่อ เจ้าของพระเห็นพระตัวเองแล้วก็ติดต่อมาด้วย โทรไปสองครั้งแล้วไม่รับ ไม่รับเบอร์เลย ไม่รับโทรศัพท์เลย ธรรมดาเราก็เลี่ยมนะครับ แต่ถ้าเลี่ยมแบบนี้มันใช้เวลาเยอะ ถ้าเลี่ยมธรรมดาได้ดีกว่าเยอะ ทุกวันนี้เขาเลี่ยมกันองค์ละร้อยกว่า ธรรมดาผมเลี่ยมเก้าสิบบาทนั่นแหละ ธรรมดาคือธรรมดาจริงนะครับ ไม่ไม่ได้ยิงสีอะไรนะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าถ้าเราจะใช้เองนะ ดีๆนะ ควรเลี่ยมแบบนี้ครับ เพราะมัน เพราะเรา เพราะไอ การเลี่ยมไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกนะ ไม่ได้ให้เลี่ยมให้เป็นลิเกมาก เราจะไม่เลี่ยมให้เป็นลิเกมากครับ เราจะเลี่ยมแค่ประมาณนี้ เราจะไม่ทำจน เอ่อ ให้กรอบสวยจนเกินไป เราจะเน้นแต่ความใสเป็นหลัก ถ้าใครอยากได้กรอบสวยๆนะครับ ก็ต้องไปนู่นเลยครับ งานเลเซอร์ อันนี้หักแล้วตกหลุดมือหลุดมือ ครับ เรา เราก็จะเลี่ยมสไตล์นี้ นี่ใสๆ บัวบานผมไม่ชอบ เอ้ย เออใช่ บัวบานแบบนี้ไม่ชอบ ผมไม่ชอบเลยงานบัวบานแบบนี้ ของยาก <coughs> ขององค์เดียวๆได้อยู่ ชอบงานบัวตูมมากกว่า งานออกมาก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เพราะว่าพระดำ มีลมดำเราก็ต้อง ถ้าไม่ยิงสีขาวก็ต้องยิงสีเหลืองช่วย เพื่อให้องค์พระเด่นขึ้น ทำยัง เราต้องยิงสีเพื่อจะให้เอ่อสีช่วยดันองค์พระให้เด่นมากที่สุด เราจะไม่เอากรอบไปบังพระ เราต้องเลี่ยมยังไงก็ได้ ยิงยังไงก็ได้ให้พระสวย มากที่สุดนะครับ เพราะเราต้องการโชว์พระ เราไม่ต้องการโชว์ กรอบ กรอบนี้แค่ เอ่อ องค์ประกอบเล็กน้อยเท่านั้น อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้อง เห็นไหม พระเป็นทองเหลือง ต้องเอาเหลืองมาประกบ เหลืองมากๆ เพราะว่าทองเหลืองนี่ไม่ได้เข้มมาก ถ้าเป็นกระไหลทองก็ต้องเลี่ยมอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นกระไหลทองจริงๆแล้วต้องยิงกรอบน้ำเงิน นะครับ จะสวย อันนี้เลี่ยมไว้บูชา เนื้อผงหลุดติดกระจกหมดแล้ว อันนี้แกนหนา กว่าองค์พระเยอะเลย เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แกนของเขาไงครับ บัวแลบขาว ด้านนอก ไม่ขาวอะสีใส อันนี้เอาไว้บูชาไว้ตั้งบนหิ้ง ตั้งหน้ารถก็สวยนะครับ ใครเลี่ยมมาห้อยหน้ารถสวยมากเลยนะ ถ้าแบบนี้ยิ่งสวยนะ ห้อยหน้ารถนะครับ รูปหล่อ นะ ห้อยหน้ารถจะสวย ก็ เดี๋ยวผมให้ดูที่ติดต่อนะครับ เห็นไหม เห็นหมดไหม ติดต่อตามนี้เลยครับ เพราะเราต้องคุยกันก่อน ตกลงกันก่อนครับ ยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ